สาวเอ๋ยจะบอกให้สาวสวยในวัยขบเพาะวัยกำลังเต่งตึงกลัวมีปัญหาในจุดซ่อนเร้นช่องคลอดไม่กระชับนี่เลย
ยาสตรีสมุนไพรชนิดเม็ดเบอร์ สี่สิบสี่ ตราพระมหาโลกาธิบดีพรหมกระปุกสีชมพู
วัยกำลังหย่อนยานคุณแม่ยังสาวคุณป้ายังสวยแต่มีปัญหาท้องลายหน้าท้องหย่อนมดลูกยานช่องคลอดไม่ฟิตกระชับต้องนี่เลย
ยาสตรีสมุนไพรชนิดเม็ดเบอร์ สี่สิบสี่ ตราพระมหาโลกาธิบดีพรหมกระปุกสีชมพู
วัยทองน้องวัยชราปัญหาเรื่องซีสต์ในมดลูกมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมทุกปัญหาสตรีทุกวัยดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยชนิดแคปซูลเบอร์สี่สี่หนึ่งกระปุกบรรจุร้อยเม็ดสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นโปรโมชั่นขายสองกระปุกเก้าร้อยบาทศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก สี่ สี่ เก้าลำโขงชาแนลขายดีทั่วอาเซียน